โอ้ยสายแล้วสายแล้วสายแล้วตื่นก็สายแล้วรถก็ดันมาน้ำมันหมดอีกป่านนี้เด็กๆก็คงนั่งรอเรียนอยู่ที่โรงเรียนโอ้โหเด็กๆทั้งหลายอนาคตของชาติแต่ที่น่ากลัวกว่านั้นต้องโดนครูใหญ่ด่าแน่ๆแท็กซี่ ทำไมไม่จอดวะจะรีบขับกันไปไหนนี่ขับแท็กซี่เพื่ออะไรกันแหน
หมู่บ้านชิโปชิโปชิโป หมู่บ้าน Chippo หนึ่งเก้าสาม หมู่บ้านแห่งก้าวก้าวเต็มหมู่บ้านครูยงนายับมีพอชื่อไก่พอเป็นนักพานาทลายแมงสาบ โครนเป็นอมตะกินหอยหลอดเป็นอาหารเขาคือสุดยอดพ่อครู คนกินตายคนขายรอดชีวิตเรานั้นเป็นมนุษย์มาป่าข่าวรักครอบครัวกินเบียร์แทนน้ำส่วนจอคือทนายความโดนเมียทิ้ง พูดอะไรได้อย่างนั้น รวมพลังบอยคนแกงสังกะมอนชัยโยชัยโย รวมกันตายหมู่แกงสังกะมอยแห่งหมู่บ้าน Chippo หนึ่งสอง
มอไซค์ก็ได้มอไซค์รับจ้าง จะเดินละแต่ละคนจะเอาลูกค้ากันไหมเนี่ยเฮ้ยใครก็ได้จอดหน่อยรถบรรทุกรถดูดซ่วมตอนเนี้ยได้หมดเร็วๆกูรีบกูจ่ายเต็มราคาบวกให้อีกสองบาท อะไรวะแปลกแต่จริงไอเวลาที่ไม่ต้องการนี่มาเรียกเรากันจังเลยชวนอยู่นั่นแหละพอเวลาต้องการนี่ไม่จอดสักคนไหนดูเวลาดิ โอ้โหสองโมงครึ่งถ้าสายขนาดนี้นะ หรือว่าจะลางานไปเลยแกล้งป่วยแล้วจะบอกว่าเป็นโรคอะไรดีล่ะมันถึงจะคือ โอ้ยไม่แก้ตัวอะไรทั้งนั้นแหละมีความรับผิดชอบเว้ยยังไงวันนี้ก็ต้องไปสอนเด็กให้ได้ในเมื่อโบกดีๆไม่ยอมจอดกันใช่ไหมเฮ้ยไฟไหม้ไฟไหม้ กูบอกว่าไฟไหม้ได้ยินกันไหมเนี่ยโอ้โหแต่ละคนขนาดบอกไฟไหม้ยังไม่จอดหรือว่าไม่เชื่อมันไม่ค่อยสมจริงงั้นก็พอดีเลยแถวนี้ก็มีแต่บ้านไม้จุดไฟจริงๆเลยดีกว่า นี่แหละดีที่พกเทียนติดมาด้วยว่าแต่พกมาทำไมวะ Happy birthday to you Happy birthday to you ลูกชูดสามแต้ม เฮ้ยไฟไหม้ไฟไหม้จอดหน่อย
ขึ้นมาเลยครับลูกพี่
วิตายได้ผลว่ะ โอ้ยรอตายได้ขึ้นแท็กซี่สักที
ไปไหนครับคุณผู้โดยสาร
Go to school ไปที่โรงเรียนเลยครับด่วนๆเฮ้อไม่เอาเปลืองตังไปทางธรรมดา
ขึ้นทางด่วนเลยไหมครับ เอามันด่วนตรงไหนเนี่ยเออแต่แปลกนะไฟไหม้แถวบ้านครูใหญ่ได้ไงนั่นดิร้อยวันพันปีไม่เคยไหม้หรือเพราะเป็นบ้านไม้วะกองขยะก็เยอะอีกไฟก็เลยไหม้บ้านครูใหญ่
เอ๊ะนั่นบ้านครูใหญ่อยู่ตรงนั้นเหรอแล้วพวกคุณรู้จักกันได้ไงเนี่ย
ก็กูไปแอบฉี่หน้าบ้านครูใหญ่บ่อยก็เลยรู้
อ๋องั้นนี่เอง เฮ้ยไอ้โกรน
ว่าไงครับคุณผู้โดยสาร
ไอ้จอร์ด
ไงโยงไม่เจอกันหลายชั่วโมงนะ
เอาเดี๋ยวนะพวกมึงมาอยู่ที่นี่ได้ไง
โกรนมองถนนสิเว้ยเฮ้ยโทษทีโทษที
พวกมึงอธิบายให้กูฟังเดี๋ยวนี้
เออได้จะเอาเรื่องของกูหรือว่าขอให้โกรนก่อน
เอาขอไอ้โกรนก่อนละกัน
อ๋อกูมาหัดขับรถ
ไอ้โกรนมึงมาหัดขับรถนี่แปลว่ามึงขับรถไม่เป็นเหรอ
ก็กำลังหัดอยู่นี่ไง
ไอ้ยาตายแล้วแล้วมึงมาขับแท็กซี่ได้ไงเนี่ย
เช่าเขามาก็หาตังไปด้วยหัดขับไปในทีเดียวเลยฉลาดไหม
ไม่ฉลาดอันตราย
โกรนมองถนน
ไอ้จอร์ดแล้วมึงลามึงมาทำไม
กูมาสอนโกรนขับรถ
ฮะมึงเนี่ยนะเป็นครูสอนขับรถ
อ้าวก็ใช่ดิวะกูเคยขับรถไถมาก่อน
ไอ้จอร์ดมันคนละอย่างกันนี่มึงมีใบขับขี่ไหมเนี่ย
เฮ้อไม่มีเพื่อน
อ้าวงี้ก็หมายความว่าไอ้โกรนขับรถไม่เป็นส่วนไอ้จอร์ดมึงขับเป็นแต่รถไถ
ถั่วต้ม
จอดจอดให้กูลงเดี๋ยวนี้
มันจอดยังไงวะจอร์ดมึงต้องพูดว่ายอยอยอสงบสงบ
นี่รถไม่ใช่ม้าโอ้ยกูซวยแต่สายเลยจะถึงโรงเรียนไหมเนี่ย
โย่งมึงนั่งรถโดยสารต้องไว้ใจโชเฟอร์สิ
กูก็อยากจะไว้ใจอยู่นะแต่ดูมึงกางแขนกางขาเกาะเบาะไว้แน่นเลยอันนี้มึงวางใจให้โกรนอยู่ใช่ไหม
ใช่วางใจมากเท่านรก เฮ้ยจอร์ดข้างหน้ามีไฟแดงแปลว่ามึงทำ damage ได้
มันไม่ใช่เกมต่อสู้ไอ้จอร์ดนั่นมันไฟจราจรไฟแดงเขาให้หยุดไฟเหลืองก็คือเตรียมตัวไฟเขียวก็ออกไป
อ้าวล่ะซับซ้อนจัง
มันซับซ้อนตรงไหนเนี่ยแค่สามสี
ไอ้โกรธมองทางดีวะอย่ามองกูกูเห็นอยู่เส้นทางข้างหน้ามันสะท้อนกับแว่นตามึงไม่ต้องมองแว่นกูมองทางข้างหน้าไปเลย
อ้าวไหนว่าไฟแดงมึงไม่เห็นจะจอดเลย
อ้าวเออว่าไม่ทันดูโอ้สงสัยฝ่ามาแล้ว
ตูดตูดตูด
โยงโทรหาใครเหรอสวัสดีครับกระผมตำรวจเกสพ Chippo หนึ่งเก้าสาม
เออตำรวจเก๊มึงรีบมาจับรถแท็กซี่ด่วนเลยมันขับฝ่าไฟแดง
ไอโยงมึงโทรหาตำรวจเหรอหนูไม่เกี่ยวหนูนอนนาแท็กซี่ป้ายทะเบียนอะไรครับ
ไอ้โกรธแท็กซี่คันนี้ป้ายทะเบียนอะไร
ป้ายทะเบียนสังกะสี
เออตำรวจเก๊เป็นรถแท็กซี่ป้ายทะเบียนสังกะสี
ไอ้โกรนมองถนนผมไม่ได้หมายถึงแบบนั้นผมหมายถึงตัวอักษรบนป้ายทะเบียนน่ะมันเป็นอะไร
เฮ้ยโกรนตัวอักษรบนป้ายทะเบียนมันเป็นอะไร
เป็นภาษาไทยกับตัวเลขอาราบิก
ฮัลโหลครับก็ป้ายทะเบียนเป็นตัวอักษรภาษาไทยกับเลขอาราบิก
นี่เด็กที่ไหนโทรมาป่วนวะเนี่ย
ไม่ใช่เด็กที่ไหนกูโยงเอง
อ้าวคุณโย่งโอ้ยเออเดี๋ยวผมตามให้รถแท็กซี่ป้ายทะเบียนโลหะตัวอักษรภาษาไทยกับเลขอาราบิก
ถั่วต้ม
ขอข้อมูลเพิ่มเติมด้วยครับ
ข้อมูลเพิ่มเติมแบบไหน
เอาคุณโย่งก็เอาแบบให้ละเอียดละเอียดเลยเท่าที่จะบอกได้
อ๋อละเอียดละเอียดเลยนะชื่อพ่อของคนที่ขับฝ่าไฟแดงเนี่ยชื่อว่าโอ่งเป็นกำนันส่วนพ่อไอ้จอร์จเฮ้ยจอร์จพ่อมึงชื่ออะไร
ชื่อไก่
เอออีกคนนึงก็พ่อชื่อไก่อ้าวนี่ชื่อพ่อกูไม่ใช่เหรอ
เออนั่นแหละชื่อพ่อมึงวางสายไซโยงมึงจะแจ้งตำรวจทำไมเนี่ยมึงจะไปไหมโรงเรียนนะฮะไปไหม
อ้าวเออไม่รู้ว่าเห็นคนทำผิดกูต้องแจ้งตำรวจก่อนกูเป็นบุคลากรดี
มึงคิดว่าตำรวจกับประชาชนใครเป็นคนดีกว่ากันวะ
พูดจาได้น่าคิดมากโกรน
ไอ้โกรนมองถนน
นี่แหละรายละเอียดมีเท่านี้
โอ้ยขอละเอียดกว่านี้อีกครับ
ไอ้โกรนวันนี้มึงใช้สบู่อะไรอาบน้ำ
สบู่นกแก้ว
ครับคนขับมาใช้สบู่นกแก้วอาบน้ำตอนเช้า
โอเคพอแล้วครับผมไม่ต้องการข้อมูลเพิ่มแล้ว
ตามจับด่วนๆเลยนะวิสามันได้ยิ่งดี
เดี๋ยวโย่งถ้าวิสามันกูนี่กูเป็นคนขับนะเนี่ยเดี๋ยวก็ตายกันหมดรถหรอก
อ้าวงั้นเปลี่ยนเปลี่ยนเป็นยิงปืนช็อตไฟฟ้า
เหมือนกัน
งั้นเป็นปืนยาสลบ
มันไม่ต่างกันหรอกโย่งกูขับรถอยู่
งั้นเอาเป็นแก๊สหัวเราะก็ได้
เฮ้ยอ่ะเอาเลยยังไงกูก็เป็นอมตะแต่พวกมึงนี่แหละ เฮ้ยโกรธลดความเร็วหน่อยไม่เป็นไรจอดท่านี้แหละพอแล้วถนนโล่งจอด
ถนนโล่งได้ไงวะทางไปโรงเรียนรถต้องเยอะๆดินี่มึงมาผิดทางปะเนี่ยเท่าที่จำได้นี่มันต้องเลี้ยวซ้ายสองครั้งเลี้ยวขวาครั้งหนึ่ง
เลี้ยวอะไรยังไงกูเลี้ยวไม่เป็นหรอกไอ้จอยจะไม่สอนกูเลี้ยวเลย
หมายความว่าไงยังไม่สอนเลี้ยวแปลว่าที่ผ่านมานี่มึงขับเป็นเส้นตรงมาตลอดเลยเหรอ
ถั่วต้มตรงอย่างเดียวตรงลูกเดียวตอนนี้กูทำเป็นอยู่สองอย่างขับตรงไปข้างหน้ากับเบรก
อ้าวจอร์จมึงสอนยังไงเนี่ยทำไมมันเลี้ยวไม่เป็น
กูบอกมาแล้วว่าเวลาจะเลี้ยวน่ะให้ยืนโยกแฮนด์ไปฝั่งตรงข้าม
เดี๋ยวนะกูว่ามันไม่ใช่รถไถแล้วที่มึงขับน่ะคือรถอีแตน
เออนั่นแหละรถอีแตนกูยืนไม่ได้หัวมันติดเพดาน
เอาไอ้โกรนก็ไอ้ที่มึงจับอยู่นั่นไงพวงมาลัยน่ะก็แค่หมุนเองมันยากตรงไหน
ยากตรงที่ยืนไม่ได้
ไม่ต้องยืนนั่งหมุน
ไอ้โกรธมองถนนมองยังไงกูคุยกับไอ้โยงอยู่
มึงก็มองข้างหน้าไปด้วยแล้วก็คุยไปด้วยดิวะ
อ้าวอย่างนี้ก็เหมือนกับว่ากูคุยกับถนนดิ
โอ้ยใครก็ได้เอาไม้มาตีหัวกูที
เออช่างเถอะเดี๋ยวมีอารมณ์อยากเลี้ยวกูเลี้ยวเอง
ไม่ต้องรออารมณ์มึงต้องเลี้ยวเดี๋ยวนี้กูจะไปโรงเรียน
กูทำอยู่กูก็จะขับตรงไปเรื่อยๆจนกว่าจะเจอโรงเรียนนั่นแหละ
ฮัลโหลโมโต
โทรหาใครวะโย่งฮัลโหลครูโย่งทำไมยังไม่มาโรงเรียนอีก
ครูดาวเรืองผมจะโทรมาบอกว่าวันนี้ผมคงไม่ได้ไปโรงเรียนแล้วแหละ
อ้าวทำไมคะครูโย่งไม่สบายเหรอ
เปล่าครับครูดาวเรืองผมโดนลักพาตัว
ครูโย่งโดนลักพาตัวใครลักพาตัวคะครูโย่ง
ลูกตาโอ่งกับลูกตาไก่อ้าวเดี๋ยวไม่ใช่ดีไก่นั่นชื่อพ่อผม
เฮ้ยโย่งมึงโดนลักพาตัวเหรอมีอะไรที่กูพอจะช่วยได้ไหมมึงช่วยดูถนนก็พอไอ้โกรน อ่าแล้วจะลักพาตัวเสร็จกันกี่โมงคะ
ครับก็น่าจะเสร็จเวลาประมาณราชการนั่นแหละ
พูดอย่างกับว่าการลักพาตัวเป็นการทำงานไอ้โยงโดนใครลักพาตัววะกูจะไปช่วยมึง
อ่ะครูดาวเรืองเอางี้แล้วกันเดี๋ยวผมสั่งเสียด้วยเลย
ฮะไอ้โยงมึงกำลังจะตายเหรอ
เออกูโดนลักพาตัวแล้วคิดว่าน่าจะตายในเร็วๆนี้แหละ
โธ่ไอ้โยงเพื่อนรักไอ้โกรธมึงได้พกสมองมาด้วยปะเนี่ย ครูโย่งจะสั่งเสียอะไรเหรอคะ
คือถ้าเกิดผมเป็นอะไรไปขึ้นมาเนี่ยฝากเผาบ้านในโกรนกับบ้านในจอด้วยนะครับเผาแบบว่าไม่ให้เหลือซากเลยนะไม่ต้องให้มันมีที่อยู่
ได้ค่ะครูโย่ง โห ครูดาวเรืองเป็นคนอย่างนี้เหรอ
ใช่ดิครูดาวเรืองถ้ากูบอกให้ทำอะไรก็ทำหมดแหละ
นี่มันคือพลังแห่งความรักเหรอวะกูว่ามันคือพลังแห่งการหลอนตัวเองของไอ้โย่งเฮ้ยไอ้โกรนมองถนน เออครูโย่งคะครูโย่งเด็กนักเรียนอยากคุยด้วย
อุ๊ยสงสัยว่าจะเป็นห่วงผมอ่ะคุยเลยครับ
ครูโย่งนี่ครูโย่งเหรอ
เออนี่ครูเองเป็ดเหรอ
ใช่ครับครูโย่งอ่ะพวกเรามาพูดพร้อมๆกันไก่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  ตูดตูดตูด
เฮ้ยกูชักอยากจะไปโรงเรียนแล้วว่ะ
ไปสอนเด็ก
ไปฆ่าเด็ก
ทำไมวะเด็กนักเรียนพูดอะไรเหรอ
ไม่ต้องรู้หรอกโกรนมองถนน โกรนเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น
กูรู้สึกเหมือนกับว่าชนอะไรบางอย่างไอ้โกรนมึงชนอะไรไม่รู้กูดูไม่ทันกูพยายามที่จะยืนโยกแฮนด์แล้ว
ไอ้โกรนมึงฝ่าไฟแดงแล้วมึงก็ขับรถชนคนแน่ๆเดี๋ยวกูแจ้งตำรวจก่อน
อย่าโยงกูขอร้อง
ฮัลโหลที่นั่นสถานีตำรวจหรือเปล่าตำรวจเกย์หรือเปล่า
สวัสดีครับคุณโย่ง
นั่นใครอ่ะ
ผมโคบานเองครับตอนนี้คุณตำรวจเกไม่ว่าง
อ้าวไม่ว่างเหรอเออเรียกมันมาหน่อยมีเรื่องสำคัญจะคุย
ผมว่ายังคุยไม่ได้หรอกครับเพราะว่าคุณตำรวจเก๊เพิ่งโดนรถแท็กซี่ชน ไม่นะไม่ใช่แล้วใช่ เนี่ยครับคุณโย่งตอนนี้ก็ได้มีการสนธิกำลังตำรวจกว่า ห้าแสนนายเพื่อที่จะตามจับแท็กซี่
ตำรวจห้าแสนคนเลยเหรอ
ใช่ครับอีกครึ่งหนึ่งเป็นหน่วยสวาทมีเฮลิคอปเตอร์สิบลำแล้วก็มีรถถังสองคันเรือดำน้ำห้าเครื่องบินรบเจ็ดหน่วยซีลยี่สิบแล้วก็มีรถปตอสองคัน
โอ้โหมันน้อยไปไหมสำหรับแท็กซี่ตั้งหนึ่งคันเนี่ย
ล่าสุดนี่ให้ทางมาดากัสการ์ยิงจรวดนำวิถีมาอีกสิบลูกแล้วก็นิวเคลียร์ลูกหนึ่งจากรัสเซียครับ
น้อยไปเอาอีกแค่นี้โกรนมันไม่ตายหรอก
ไอโยงมึงรักกันจริง
ต้องเอาพวกปืนเลเซอร์ดาบเลเซอร์จากหนังเรื่องสบายวอลมาด้วย
Star Wars ครับไม่ใช่สบายวอลอ่ะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคุณโย่งมีสายตรงจากนายกรัฐมนตรีจากอเมริกาเขาอยากคุยกับคุณโย่งอ่ะ
ไอ้โกรธมองทาง
ฮะ แล้วจะคุยกับกูทำไมเนี่ยเฮ้ยโกรธมีคนจะคุยกับมึง
ใครวะฮาเลเบเต
ตูด ตูด ตูด
เอามึงนั่นแหละตุ๊ด
ตูด ตูด
ยังอีกกูไม่ใช่ตุ๊ดไม่เชื่อมาทดลองไหมล่ะ
ตูด ตูด ตูด
ไอโยงใครเนี่ยด่ากูอยู่นั่นแหละ
อ่ะนายกรัฐมนตรีจากอเมริกาด่ามึงเหรอ
โหนี่นายกรัฐมนตรีอเมริกาเหรอด่ากูทำไม
ไหนขอกูฟังหน่อย
ไอ้โกรธมองถนน
ตูด ตูด ตูด
มึงนั่นแหละตุ๊ด อ้าวไม่ใช่นี่เขาวางสายไปนานแล้วไอ้โกรน
อ้าวเหรอนี่คือวางสายละโอ้ยทำไมไม่เปลี่ยนเสียงให้มันน่าพิรมกว่านี้วะ
ไหนมึงเสนอมาดิว่าอยากจะให้เป็นเสียงวางสายแบบไหนกูจะได้ไปบอกเขา
ก็น่าจะเป็นประมาณว่าดวบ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 
ไอ้โรคจิตจอร์จมึงล่ะ
เออก็อยากจะให้เป็นเสียงแบบว่าได้บรรยากาศของการวางสายหน่อย
ยังไงว่าบรรยากาศของการวางสาย
ก็แบบว่าการวางสายมันคือการเลิกคุยการลาจากใช่ไหม
เออจะว่าอย่างนั้นมันก็ใช่
ก็นั่นไงกูอยากให้มันได้บรรยากาศของการลาจากประมาณว่าเสียงคนร้องไห้
แบบไหนว่าเหล่ามาสิ
อ่ะสมมติกูคุยโทรศัพท์กับมึงนะฮัลโหลโยงเอ้ยแค่นี้ก่อนนะ
เออโอเคแค่นี้แหละ กูว่าเอาดวบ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 นั่นแหละดีแล้ว
โอ้โหกล้ามึงดูดิฝนตกขนาดนี้แล้ววันนี้จะมีลูกค้าเข้าร้านไหมเนี่ย ตอนฝนไม่ตกลูกค้าก็ไม่เข้าร้านมึงหรอกขาวอย่ามาทำคือเฮ้ยเสียรายได้หมดตกอย่างนี้ทั้งวันตายตายแน่ๆโอ้โหนี่มึงเตรียมใส่ผ้าขาวม้ามาเลยเหรออ๋อเนี่ยนะกูเตรียมไว้เผื่อน้ำท่วมไงจะได้กางเกงไม่เปียกกูเป็นคนที่ชอบคิดอะไรคาดการณ์ล่วงหน้าเว้ยแบบว่าเป็นคนฉลาดอะโคตรฉลาดฉลาดชิบอ๋อเหรออย่างนั้นนี่เอง
ยาฝนตก
อ้าวเฮ้ยปกโป๊กมึงวิ่งมาจากไหนเนี่ย
วิ่งมาจากประเทศไทยพี่
ที่นี่ก็ประเทศไทยไอ้ปกโป๊ก
โอ้ยเปียกหมดแล้วกางร่มให้หนูหน่อยสิ
เฮ้ยปกโป๊กร่มอันแค่นี้มันอยู่ได้แค่สองคนเท่านั้นแหละมึงจะเข้ามาแทรกแบบนี้ไม่ได้
เอาแต่หนูเป็นสุภาพสตรีอะสละร่มให้หนูไม่ได้เหรอ
สุภาพสตรีว่ะไม่มึงไม่ใช่สุภาพสตรีมึงเป็นสุภาพสัตว์ประหลาด
ไม่รู้ละหนูอยู่ด้วย
เฮ้ยปกโป๊กนี่มาไหลกู
พอดีกับตูดหนูเลยพี่นั่งสบายมาก
โอ้โหปกโป๊กไหลกูไม่ไว้ให้น้องหงนั่งเท่านั้นเว้ย
หนูนั่งแค่นี้นะดีแล้วหรือว่าจะให้นั่งบนหัว
เออแล้วทำไมพวกมึงไม่ไปหลบในร้านกันวะมาทำอะไรกันหน้าร้านเนี่ย
เอาพี่ขาวพี่เคยไหมแบบว่ารู้ว่าฝนตกนะเปียกแต่ก็อยากจะดูฝน
เฮ้อไม่เคย
เอองั้นก็เคยซะ หัดทำอะไรที่มันโรแมนติกโรแมนติกกับเขามั่งสิวะ
เอออะช่วยปกโป๊กหน่อยโอ้โหกูนึกภาพไม่ออกเลยเวลาที่มึงเป็นคนโรแมนติกกับไอ้ขาวแล้วกูจะต้องโรแมนติกไปทำไมอ่ะกูเปิดร้านอาหารนะไม่ใช่ซ่อง เออจริงของมันเอ๊ะทำไมรู้สึกเย็นๆเท้า เฮ้ยข่าวน้ำท่วม โหมันไหลมาจากไหนวะเนี่ย
วายวายวายตายแล้วน้ำท่วมโลกพี่ขาวพี่มีกระสอบทรายไหมกันน้ำ
ฮะไม่มีไม่ได้เตรียมอะไรเลย เฮ้ยขาวงั้นมึงก็ไปขนของหนีน้ำขึ้นข้างบน เฮ้ยไม่เป็นไรกูไม่มีของมีค่า ของพวกวัตถุดิบไงในตู้เย็นนะขาว
เอออย่างที่พี่โกรนว่านะพี่ขาวถ้าเกิดว่าพี่ต้องติดหลายวันเนี่ยจะได้มีอาหารกิน
เออตู้เย็นกูก็ไม่มีของแล้วคือที่จริงกูไม่ได้เตรียมของอะไรมาเลย เอานี่มึงเปิดร้านยังไงของมึงเนี่ยขาว มันไม่ค่อยมีลูกค้าว่ะกูก็เลยไม่ได้ตุนของ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันเพิ่มขึ้นเปล่าวะ
ใช่พี่กล้ามมันเพิ่มขึ้นจริงๆแล้วเราจะมายืนโง่กันแบบนี้เหรอไม่ได้แล้วนะ
ทำไงดีวะเรียกใครมาช่วยเหรอ เรียกไอโยงมาช่วยไหม
โอ้ยพวกพี่นี่เนาะอะไรก็พี่โยงหัดพึ่งพาตัวเองกันสมั่งดิเรื่องแค่นี้เราเนี่ยต้องหนีขึ้นหลังคา
โอ้โหหนีขึ้นหลังคาจะขึ้นยังไง
หุยหนูมองไม่เห็นพี่ขาวอารมณ์ออก อ๋อเฮ้ยพี่ความสูงมันแค่นี้เองไม่ยากหรอก
ไม่ยากไม่ยากยังไงวะปกโป๊ก
พี่มีบันไดไหม
ฮะไม่มี
มีท่อนไม้ยาวๆไหม
ฮะไม่มี
มีหัวใจไหม
ฮะไม่มี เออมีดิวะหัวใจกูมีว่าแต่ในสถานการณ์นี้จะเอาหัวใจมาทำอะไรเหรอ
เฮ้อไม่ได้เอามาทำอะไรถามเฉยๆเห็นบอกแต่ว่าอะไรก็ไม่มีไม่มีเอาล่ะเดี๋ยวพวกพี่ๆฟังหนูนะหนูจะบอกวิธีขึ้นไป
เออไหนๆเหลามาสิ
ให้พี่กล้ามกับพี่ขาวเนี่ยส่งหนูขึ้นไปบนหลังคาก่อน
เออแล้วไงต่อ
แล้วหลังจากนั้นน่ะก็ให้พี่ขาวเหยียบหัวพี่กล้ามขึ้นมาบนหลังคาเหมือนกันหนูก็จะช่วยดึง
เอาทำไมกูต้องเป็นคนโดนเหยียบด้วยแล้วไงต้องมาเป็นคนสุดท้ายด้วยล่ะ
ก็พี่แข็งแรงสุดนะแล้วหลังจากนั้นนะพวกเราก็จะช่วยดึงพี่กล้ามขึ้นไป โอ้โหเงียบเชียวไม่เห็นด้วยกับแผนนี้สินะ
เอาปกโป๊กแล้วทำไมไม่ให้กูขึ้นไปก่อนแล้วกูเนี่ยเป็นคนดึงพวกมึงขึ้นมา ไหนบอกว่ากูแข็งแรงสุดไงกูเนี่ยแหละดึงพวกมึงขึ้นมาสบายสบายเลย ยังไงกูขอเป็นคนที่สองตลอดแล้วกัน
เพราะว่าพี่กล้ามตัวหนักไงถ้าเกิดพี่กล้ามขึ้นไปก่อนพวกเราก็ไม่มีแรงที่จะขึ้นไปแล้ว
มันใช่หรอวะ
ใช่พี่ใช่แบบนั้นเลยจริงไหมพี่ขาว
เออกูขอเป็นที่สองก็พอ ยังไงดีวะจะไว้ใจมาได้ไหมเนี่ย
ไว้ใจได้พี่ในฐานะที่เป็นน้องชายของจอร์จวาจาสัตว์
วาจาสิทธิ์
เออวาจาสิทธิ์
โอเคขึ้นมาเลยใครคนแรก
หนูพี่พี่ขาวมานี่มา
เบาๆนะปกโป๊ก
ฮยา
โอ้โหเท้าหนึ่งเหยียบหัวเท้าหนึ่งเหยียบปากมึงเห็นไหมเนี่ยว่ากูทำมือรองให้มึงเหยียบอยู่
แบบนี้มันถนัดกว่าพี่ฮยา
โอ้โหโอ้ยแสบหัวว่ะ
ไม่แสบได้ไงหนูเพิ่งไปเหยียบตะขาบมา
เหยียบตะขาบตัวใหญ่ไหม
ใหญ่อยู่พี่น่าจะพิษเยอะด้วย
ไปมึงรีบขึ้นไปโดยด่วนเลยกูเริ่มแสบมากขึ้น
ส่วนข้างที่เหยียบหัวพี่กล้ามนี่หนูไปเหยียบคางคกมา
มึงไปเหยียบทำไมเนี่ยมึงโรคจิตแล้วปกโป๊ก
หนูมองไม่ทันก็เลยเหยียบเอาละหนูถึงราคาแล้วพี่หนูปีนขึ้นไปเลยนะฮยา
อ่ะขาวต่อไปตามมึงใช่ไหม เออใช่ตากูกูขออนุญาตเหยียบหัวมึงหน่อยนะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนตอบคำถามก่อนมึงได้ไปเหยียบอะไรมาก่อนหน้านี้หรือเปล่า เหยียบแผ่นดินแค่นั้นแหละอย่างเดียวเลยแล้วตอนนี้ก็เหยียบน้ำท่วม โอเคผ่านมึงขึ้นได้ เอาละนะฮยา โอ้โหกระโดดทีเดียวไปถึงหัวเลยเหรอนี่มึงกังฟูปะเนี่ยวิชาตัวเบาเว้ยตอนนี้ไม่มีตังค์ใช้โป๊ะโป๊ะจับแขนอยู่หน่อย
อุ๊ยเขินไม่กล้าจับมือผู้ชาย
อย่ามาเล่น
เอาละพี่เอาละเตรียมตัวฮึบ
เสื้อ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 โอ้โหแหมขึ้นไปกันหมดแล้วใช่ไหมเอ๊ะเดี๋ยวนะแล้วกูจะขึ้นยังไงเนี่ย
ยื่นมือมาดิพี่
เอาฮึบ เฮ้ยกล้ามทำไมแขนมึงสั้นจังวะ
ไอเราก็นึกว่ายกแขนแล้วจะเอื้อมถึงนี่ดูดิสูงเท่าหัวเลย
หมาไฟว่าไงวะปอกปอก
พี่ไม่ต้องยกแขนก็ได้นะไม่ช่วยให้อะไรดีขึ้นเลย
อ้าวคืออะไรยื่นมือมาดิโอ้โหขนาดลูฟี่นี่มันยังคิดหนักเลยมั้งเนี่ย
พี่กล้ามหนูขอโทษแต่ว่าบนนี้คงขึ้นมาได้แค่สองคนนั่นแหละคือหนูกับพี่ขาว
ไอ้พวกทรยศพูดจริงเหรอเนี่ยกล้ามกูรักมึง
หนูก็รักพี่พี่กล้าม
กูเกลียดพวกมึง
เอานะเดี๋ยวชาติหน้าหนูจะตอบแทน
ฮะแต่ไม่เป็นไรหรอกกูไม่ว่าอะไรหรอกช่างมันช่างมันขันติขันติให้อภัย
เฮ้ยพี่กล้ามพูดจริงเหรอ
ไอ้กล้ามมึงโคตรจิตใจดีเลยว่ะกูไม่ได้จิตใจดีหรอกแต่ว่าน้ำมันไม่ท่วมและน้ำแห้ง สงสัยว่าการระบายน้ำมันดี
เอาเวรกรรมงั้นพวกเราจะขึ้นมาทำไมเนี่ย
นั่นดิโอ้ยลำบากแทบแย่มาทำเป็นบ่นนะกูลำบากกว่าพวกมึงอีก
อามางั้นลงลงพี่กล้ามรับหนูลงไปหน่อย
เออเอากูลงด้วยกล้ามฝันไปเถอะกูจะเข้าไปรอมึงในร้านกูจะกินเบียร์ให้หมดร้านเลยไอ้กล้าม
พี่กล้าม
ไอ้ปกปกนี่เป็นแผนของมึง
เราจะลงไปยังไงดีพี่ขาว
ไม่รู้อะรอจนกว่าจะมีคนมาช่วยมั้ง
ใครล่ะจะมาช่วยอย่าบอกนะว่าเป็นพี่โยงอีก